รั้วเปรียบเสมือนสิ่งที่ป้องกันคนในทุกระดับให้เกิดความปลอดภัย ทั้งนี้ปัญหายาเสพติดนับเป็นภัยคุกคามและบ่อนทำลายประเทศชาติ การขจัดภัยยาเสพติดให้ได้ผลอย่างยั่งยืน ต้องอาศัยการผนึกพลังของทุกภาคส่วนมาร่วมกันสร้าง โดยเฉพาะบ้านและชุมชนที่เข้มแข็งย่อมช่วยในการแก้ปัญหายาเสพติดให้ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างภูมิคุ้มกันให้ชุมชน ด้วยการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชนในการแก้ปัญหาสังคมด้านต่างๆ กระทรวงมหาดไทย กอรมน สำนักงานปปส.มีบทบาทสำคัญที่จะประสานความร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในการสร้างรั้วให้กับชุมชน เพื่อป้องกันภัยยาเสพติด
เพราะตรงนี้ยังเป็นแหล่งที่จะส่งซื้อขายกันอยู่ในชายแดน แต่พวกเราเนี่ยจะต้องป้องกันไม่ใช่ป้องกันเฉพาะเด็กเยาวชนบ้านเราอย่างเดียว ป้องกันคนนอกบ้านที่ก้าวเข้ามาใช้พื้นที่เรา ในการประกอบอาชีพ ในการค้ายาของเขา
มีเยอะค่ะมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะส่วนมากก็คือเด็กวัยรุ่นจะ เดินเข้าไปเอาบางครั้งมันหาได้ง่ายค่ะจากประเทศเพื่อนบ้านก็นำมาทั้งขายทั้งเสพ เสพหนักอะหงุดหงิดพอเข้ามาในบ้านก็แบบกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่พูดอะไรตักเตือนอะไรก็ไม่ได้พูดอะไรก็ไม่ได้เขาก็จะหงุดหงิดใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองก็เป็นเด็กก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะพยายามพูดพยายามคุยเขาไปทำงานเขาก็โดนจับโดนอะไรโดนตรวจฉี่เสียเงินเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชุมชนตำบลทับพริก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง เอาชนะยาเสพติด เสริมสร้างนวัตกรรมยุทธศาสตร์บันได3ขั้น ขั้นหยุด ขั้นละ ขั้นเลิก อสม.นิชน เซี่ยวเสง เขาผู้นี้คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับชาติ ได้มีการสร้างความไว้วางใจในการดึงชุมชนและครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้ใจบำบัดใจ
คือภาพนี้เป็นภาพในการทำประกวดอสมดีเด่นระดับชาติ แล้วก็โดยใช้ผลงานเด่น ที่พูดถึงเมื่อสักครู่บันได3ขั้นบ้าง4ทุ่มคนดีอยู่บ้านบ้างชุมชนบำบัดมาจากการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน คือมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยมีผู้นำชลบอปปรตสมีตำรวจชุมชนอะไรพวกนี้ที่เข้ามาอยู่ในชุมชนเนี่ยพวกนี้จะเข้ามาช่วยในการ สร้างความสุขสร้างความสงบสุขในชุมชนในหมู่บ้านของตัวเองการจัดการตัวเองเพื่อตำบลสุขภาวะเนี่ยมันจะได้ไปในแนวเดียวกันทั้งหมด
เขารณรงค์ถือป้ายเดินอ้อมหมู่บ้านครับ ให้หมู่บ้านให้ชาวบ้าน มาช่วยกันครับ ช่วยกันเลิกยาเสพติดครับ
มันเป็นหน้าเป็นตาของหมู่บ้านเราอะเนาะเป็น ชุมชนเข้มแข็งใครๆที่อื่นเห็นก็ หมู่บ้านนี้เขาดีเนาะลูกหลานเขาดีเนาะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การร่วมกันกำหนดพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงานป้องกัน โดยวิเคราะห์ปัญหาจากสภาพปัญหาของพื้นที่ที่เป็นปัญหาด้านยาเสพติด ด้านการผลิต การค้า การแพร่ระบาด เพื่อสามารถกำหนดกลวิธีในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และการตระหนักถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพึ่งตนเอง ร่วมกันเพื่อคิดวิเคราะห์ปัญหา วางแผนดำเนินการ ประเมินผลและติดตามในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ก็คือเข้ามาก็จะมีหน่วยกอ.ร.มน.นะคะมาประจำอยู่ตามจุดในหมู่บ้านค่ะตามวัดตามอะไรเนี่ยเขาจะเข้ามาอยู่พัก บางครั้งก็10 วัน 15 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาอยู่มาแล้วก็จะมาสำรวจมาช่วยกันดูแลว่าลูกหลานเราเนี่ยมีใครติดยาเสพยาไหมให้ช่วยกันดูแลค่ะรู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกดีใจมากเขาจะได้กลับมาเป็นคนเดิม
เราก็ได้คืนคนดีสู่ชุมชนสู่ลูกหลาน คืนคนดีสู่ครอบครัวของเขาแล้วก็ให้ครอบครัวเขาเกิดความอบอุ่นมันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วเราก็รู้สึกว่ามีความสุข
นับเป็นแรงขับเคลื่อนจากจุดเล็กๆ และหากเมื่อชุมชนมีความแข็งแรงในตัวตนและการงานแล้ว ย่อมนำมาซึ่งความมั่งคั่งและยั่งยืน